สวัสดีค่ะ ธเนตร วงษา นักธุรกิจพันล้าน อดีตผู้สมัครผู้ว่า กทม.หมายเลข 14 เจ้าของหนังสือยอดฮิต ขยันถูกที่ ปีเดียวรวย อัดแน่น 9 เรื่องที่โรงเรียนไม่เคยสอน กำลังเป็นที่พูดถึงและอยู่ในความสนใจในสื่อสังคมออนไลน์สำหรับธเนตร วงษา นักธุรกิจพันล้าน อดีตผู้สมัครผู้ว่า กทม.หมายเลข 14 โดยธเนศเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากธุรกิจเครือข่าย เคยมีหนังสือเรื่องขยันถูกที่ปีเดียวรวย ซึ่งมี 9 เรื่องที่โรงเรียนไม่เคยสอน แต่ทำให้ผมรวย 500 ล้าน พร้อมระบุอีกว่าอดีตยากจน ปัจจุบันจนยาก ซึ่งเมื่อตอนประกาศลงสมัครสู้ศึกเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นเจ้าตัวตั้งใจทำเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ให้กับคนกรุงเทพ ด้วยแนวคิดอยากให้คนกรุงเทพมีรอยยิ้มแห่งความสุข และส่งต่อความสำเร็จให้กับคนกรุงเทพ ธเนศกล่าวว่าผมอยู่กรุงเทพมา 37 ปี มีปัญหารถติด จึงอาสามาแก้เรื่องนี้ ส่วนเรื่องเศรษฐกิจตั้งแต่ปี 2540 มาถึงปัจจุบันตัวผมเองอยู่เหนือทุกๆวิกฤต ประสบความสำเร็จทางธุรกิจ มีการวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบ สำหรับในเรื่องสุขภาพ ผมมี mindset ที่ยอดเยี่ยมด้วยการออกกำลังกายติดต่อกันมานานกว่า 40 ปี สำหรับ 3 นโยบายหลักคือ 1. จะมาแก้ปัญหารถติด 2. ทำเศรษฐกิจของกรุงเทพให้ดีขึ้น 3. คนกรุงเทพจะต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โดย 3 เรื่องนี้ผมทำทุกวัน จนกระทั่งตัวเองประสบความสำเร็จไม่ใช่การขายฝัน แต่เป็นการส่งต่อความสำเร็จให้กับคนกรุงเทพ เพราะผมธเนตร วงษาจะไม่แนะนำใครในเรื่องที่ผมทำไม่ได้อย่างแน่นอน ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ